นี่ ยายแม่บ้านแกอยากจะทำงานที่นี่อยู่ไหมฮะ
เออ ฉันทำอะไรผิดเหรอคะ
คุณ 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 เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาไปทำอะไรให้คุณน่ะทำไมคุณต้องไปทำร้ายร่างกายเขาด้วย
นี่แกเป็นใครฮะมาเสลอเรื่องของฉันทำไมฮะ
ต่อให้มันเป็นเรื่องของคุณน่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะครับ
อ๋อ นี่คงเป็นเมียแกสินะถึงได้ออกตัวปกป้องขนาดเนี้ย
นี่คุณจะพูดจะจาอะไรอ่ะ ระวังคำพูดหน่อยนะครับ
แกคิดว่าแกเป็นใครถึงกล้ามาสั่งสอนฉันนะฮะ นี่แกรู้ไหมว่าพี่ชายฉันอะเป็นถึงผู้จัดการที่นี่ใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้ แกคงเป็นเด็กใหม่สินะถึงได้กล้ามายุ่งเรื่องของฉันนะฮะ
พี่ชายคุณใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้เหรอครับ แล้วพี่ชายคุณชื่ออะไร
แกคงไม่อยากรู้จักพี่ชายฉันหรอก ถ้าแกรู้อะแล้วแกจะหนาว แต่ถ้าแกอยากรู้จริงๆอะนะ ฉันจะบอกให้ก็ได้ พี่ชายฉันอะชื่อเมิ่น
ชื่อเมิ่นนะครับ โหลคุณดาว เรียกคนที่ชื่อเมิ่นเข้ามาพบผมที่ห้องประชุม ด่วนเลยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ แกเล่นตลกอะไรของแกเนี่ยฮะ อย่าบอกนะว่าแกคือประธานบริษัทอะ <laughs> ฉันอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงนี่ถามจริงเหอะ แกดูหนังสั้นมากไปหรือเปล่า ฉันบอกแกไปแล้วไงว่าพี่ชายฉันอะใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้ มาคุณดงคุณดาวที่ไหนกันล่ะ
ถ้าอย่างนั้น คุณก็เตรียมตัวถูกไล่ออกได้เลยนะครับ
ยัง ยังไม่หยุดอีก ถ้าแกเป็นประธานบริษัทน่ะนะ ฉันก็คงเป็นเมียประธานบริษัทแล้วแหละ
มีอะไรหรอน้องสาวพี่ เมื่อกี้คุณดาวโทรมาหาพี่อ่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ไอหมอเนี่ยสิบอกว่าเป็นประธานบริษัทอะ
หรือว่ามันจะเป็น
จะเป็นอะไรอีกล่ะ นอกจากจะเป็นเด็กใหม่เนี่ย พี่อย่าลืมสิว่าพี่ใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้แล้วนะ
เออ ฉันลืมคิดไปได้ยังไงเนี่ย ที่แกพูดก็ ถูก
ไล่มันออกเลยพี่
ไล่ออก คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ผมออกล่ะครับ ผมว่าคนที่ควรจะออกไปจากบริษัทเนี่ย น่าจะเป็นพวกคุณสองคนมากกว่า
นี่ แกรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังคุยอยู่กับใคร แปมเนี่ยเขาเป็นน้องสาวของฉัน แกกล้ามากนะที่มาต่อปากต่อคำน้องสาวฉันแบบนี้อ่ะ และที่สำคัญเลยนะแกนี่กล้ามากนะที่มาแอบอ้างตัวเองว่าเป็นประธานบริษัทตลกว่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ท่านประธานบริษัทเนี่ยเขามีธุรกิจกิจการมากมาย เขาไม่มีเวลามาดูแลบริษัทนี้หรอกนะ เขาก็เลยแต่งตั้งฉัน ให้มาเป็นคนดูแลบริษัทนี้ไง และฉันก็ขอใช้สิทธินั้น ไล่แกออก เป็นไง
ใครจะไล่ใครออกนะคะ
สวัสดีครับคุณดาว คุณดาวมาก็ดีแล้วครับ ผมกำลังจะไล่ไอ้หมอนี่ออกนะครับ
ไล่ออกทำไมคะ
ก็มันมาแอบอ้างว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทไงล่ะครับผมว่าคนแบบนี้น่าไม่อายนะครับคุณดาว
ใช่ค่ะ ไล่มันออกเลยค่ะคุณดาว
ฉันว่าพวกคุณสองคนเนี่ยกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ
ผมว่าสิ่งที่ผมเข้าใจเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะครับคุณดาว
นี่คือคุณเพชร เขาเป็นประธานบริษัทนี้
นี่คุณดาว ใครรับสองคนนี้เข้ามาทำงาน
คุณม่อนฝ่ายบุคคลค่ะ
คุณม่อน ดี ท่านผมฝากคุณ ไล่คุณม่อนฝ่ายบุคคลออกด้วย โทษฐานที่รับสองคนนี้เข้ามา แถมยังไม่ตรวจสอบพฤติกรรมให้ดีก่อนที่จะรับเข้ามาทำงานอีก แถมยังปล่อยปละละเลยให้สองคนเนี่ยทำพฤติกรรมไม่ดีในบริษัทของผม ส่วนสองคนเนี่ย ฝากคุณไล่ออกแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ติดบัญชีดำไว้ ส่งบริษัทอื่นให้หมดให้รู้ถึงพฤติกรรมที่เขาทำในวันนี้ แล้วคอยดูสิ ว่าบริษัทอื่นจะรับสองคนนี้เข้าเข้ามา
ได้ค่ะ
ท่านประธานครับคือผมขอโทษจริงๆนะครับผมผมผมผิดไปแล้วครับ ผมผมขอโอกาสสักครั้งได้ไหมครับแล้วก็ผมจะสัญญาว่าเลยว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับขอโทษจริงนะผมขอโอกาสสักครั้งนะครับท่านประธาน
ไม่เกี่ยว ตั้งใจทำงานนะครับ
ค่ะ
ผมฝากด้วยนะคุณดาว
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ คุณดาวครับ